ครับดูรถบินบุ๋มบิ๋มดินด่วนใส่เต็มนะครับกำลังออกจากแมคโครครับ งานเหมาก็จะใส่ประมาณนี้ครับจะใส่คอกมาด้วยครับ จอดรอคิวก่อนนะครับของพิกุลทองดั้มซิ่งมารอคิวนะครับ ลักกี้ร้อยเก้าห้านะครับรถช่างเอกครับกำลังจะถอย เข้าไปตักนะฮะ วันนี้ทีมงานวันนี้ มาหกคันครับ ระยะทางวิ่งไม่ไกลครับวิ่งใกล้ๆนะครับกิโลกว่าๆครับ วันนี้ก็จะเริ่มตักดินใส่แล้วครับ วันนี้ลงงานแต่เช้านะครับได้คนละห้ารอบนะ วันนี้ก็เวลา สามโมงกว่าๆ ขุดเป็นสระบ่อน้ำเนี่ย ไม่รู้จะขุดได้ลึกขนาดไหนเพราะว่า หินครับ มีแต่หินครับ ไม่รู้จะขุดเข้าหรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็ขุดทำเป็นรูปบ่อนะครับยังยังไม่ได้ลงชั้นล่างนะครับต้องลงไปชั้นสองนะครับ กำลังเข้าคิวกันตักดินอยู่นะครับ นี่รถพิกุลทองก็รอคิวกำลังจะ ตักคิวต่อไปนะครับ รถวันนี้ติดคิวครับเพราะว่า ระยะทาง วิ่งใกล้ๆครับ อันนี้ก็ใกล้จะเต็มคันนะครับ ล็อกกี้ร้อยเก้าห้านะครับคันนี้ เพิ่งซื้อมา ปีที่แล้วนะครับ เพิ่งจะวิ่งงาน ได้เพียงฤดูเดียวครับ เต็มคันแล้วนะครับของรถช่างเอก ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับติดตามคลิปต่อไปของพิกุลทองนะครับขอบคุณครับ